สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง
พยานหลักฐานได้มานี่จะชอบด้วยกฎหมายไหม
พรร่ามาแล้วและพรร่ามาแล้วจ้าชาแนลนะคะ
แต่ขอพูดไปถึงแป้งนิดนึงก่อนแป้งพยายามเถียงว่า ประมาณ ภาษาเราเห็นหน้าเราเนาะ <laughs> ประมาณเยาะเย้ยนะว่า ไอการที่เจ้าพนักงานเข้าไปค้นนี่แป้งนะครับนี่ใน ฟังแป้งมาว่าเจ้าพนักงานเข้าไปค้นนี่ได้รับการยินยอมจากเจ้าบ้าน ประมาณหนึ่งคือยินยอมจากชัยพลว่า ปกติถ้าไม่อยากให้เขาค้นก็ต้องห้ามนี่คือแป้งพูดนะ แต่ความเป็นจริงคืออะไรครับเจ้าพนักงานมาไม่มีใครกล้าห้ามนะผมบอกเลย <laughs> บ้านนอกคอกนาเรากลัวตำรวจหมดนั่นแหละพอมาแล้วก็ เขาขอความร่วมมือเนี่ยนี่แป้งพูดนะผมก็ไม่ได้พูดเพราะว่าฝ่ายเรานี่ไม่พูด เรื่องในศาล แป้งว่าเขาขอความร่วมมือแล้วฝ่ายนั้นไม่ห้ามเขาเขาก็เข้าได้นี่ประเด็นแรกนะที่แป้งพูดเอาแป้งพูดก่อนนะผมที่จะไปเอาหลักกฎหมายให้ฟัง ทีนี้พอแป้งพูดอย่างนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกว่า ตรงที่บ้านชัยพลเนี่ยนะ ตรงที่บ้านชัยพลนี่เป็นเขตป่า เพราะฉะนั้นป่าไม้หรืออะไรนี่จะเข้าได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนี่คือแป้งนะนักกฎหมายใหญ่เนาะผมถึงบอกไงว่าข่าวแบบโง่ๆนะก็คือข่าวไม่สู่กฎหมายนะ การที่บ้านอยู่ในป่าสงวนหรือไม่นี่ในเขตป่าสงวนหรือไม่ ถ้าความจริงก็คือบ้านชัยพลอยู่ในเขตสค1ไม่ใช่เขตป่าสงวน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าแม้อยู่ในเขตป่าสงวนก็ตามกฎหมายเรื่องคนนี่เขาห้ามที่ตัวบ้านเขาไม่ได้บอกว่าบ้านนั้นตั้งอยู่ที่ไหนนะนั่นคือที่ระโหฐานนะคำว่าที่ระโหฐานก็คือเป็นที่ส่วนบุคคล การจะเข้าที่ส่วนบุคคลนี่ กฎหมายกำหนดบัญญัติไว้ว่าให้ต้องทำอย่างไรต้องปฏิบัติตามกฎหมายถ้าผิด
อึดแค่ไหน
ปฏิบัติไม่ชอบด้วยกฎหมายทีนี้พอได้อะไรมาโดยการปฏิบัติไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ต้อง จะไปถือตามกฎหมายตลอดว่าใช้ได้ไหม อันนั้นผมจะไม่วิเคราะห์ถึงเยอะนะเรื่องที่ว่าใช้ได้ขนาดไหนประมาณไหนนี่เพราะว่าไอ้นั่นมันคือดุลพินิจศาลนะ ผมก็จะแค่อ่านกฎหมายให้ฟังนะส่วนดุลพินิจท่านจะเป็นยังไงไม่เดาไม่คาดเดาเพราะว่า เหมือนกับเรามาวิจารณ์ศาล ก็คือก้าวล่วงในการพิจารณาของศาลจึงไม่พูดในประเด็นนั้นเพียงแต่จะพูดหลักกฎหมายว่าการเข้านี่เถียงกันพวกเราเถียงกันข้างนอกนี่แป้งบอกว่าเข้าได้เพราะว่าชัยพลกับป้าแตนก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ยินยอมให้เขาเข้าโน่นมันยกตัวอย่างข่มขืนเลยอยากข่มขืนแบบนี้เลยผมดูแล้วผมก็โยนว่าจะโยนลงส้วมอยู่นะ โอ้ยแสดงเก่งจัง มันหาเรื่องเปรียบเทียบนะว่าเจ้าพนักงานเข้าไปโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้น พยานหลักฐานซึ่งได้มาในบ้านในการค้นครั้งนั้นนี่จึงชอบด้วยกฎหมายศาลฟังได้ประมาณนี้นะนี่คือข้อกฎหมายที่แป้งพยายามจะเอ่ยนะสงสัยได้มาจากฝรั่งเศสหรือเปล่า <laughs> กฎหมายฝรั่งเศส นะ ก็ ทำให้เราต้องมาพิจารณากฎหมายเมื่อผมฟังคุณประกรณ์เนาะเมื่อเช้านี้ แต่เขาพูดประมาณ4 ชั่วโมงที่แล้วเนาะผมก็อยู่ประมาณตี 3กว่าน่าจะเขาพูดน่าจะไม่ถึง6 ทุ่มหรอก เพราะว่า ตอนผมดูคือประมาณตี 3คุณประกรณ์นี่พูดในทำนองว่า คือพยานหลักฐานใดที่ได้มาโดยไม่ชอบก็จะต้องได้มาตราเท่าไหร่นะ226หรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ226น่าจะเป็นทับ1หรือเปล่าเนาะ226 ทับ 1นะเดี๋ยวจะอ่านตรงนี้ก่อนเราค่อยไปกลับไปเรื่องคนนะ บอกว่ามาตรา226 ทับ 1ในกรณีที่มีความปรากฏแก่ศาลว่าพยานหลักฐานใดเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยมิชอบ ที่เกิดขึ้นโดยชอบก็คือพยานนั้นตัวพยานนะมันชอบด้วยกฎหมายนะ คือ ตัวพยานเกิดขึ้นโดยชอบคือมันชอบด้วยกฎหมายแต่ทีนี้ บอกว่า แต่ได้มา เนื่องจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคือตัวพยานนี่เขาชอบเอาสมมุตินะสมมุติว่าไปค้นเอากางเกงของชัยพล กางเกง เขากล่าวหาว่ากางเกงนะคือเขามีข้อสงสัยว่ากางเกงนั้น เอาไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องคดีนี่คือวัตถุพยานนั้นนี่ชอบอยู่แต่การได้มานี่ชอบไหมนี่คือมาตรานี้นะชอบไหมคือค้นถูกต้องไหมประมาณนั้นนะ เนื่องจากการทำโดยไม่ชอบก็คือค้นไม่ชอบนั่นเองนะหรือเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้น หรือได้มาโดยไม่ชอบตัวนี้นี่มันจะเป็น ว่านี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะการล่อซื้อกันอะไรก็คือเขาไม่ได้ทำผิดแต่เราไปล่อซื้อเขาก็นี่แหละพยานหลักฐานที่ได้มาโดยอาศัยข้อมูลที่เกิดขึ้น หรือได้มาโดยไม่ชอบก็ไปล่อซื้อเขานะตัวนี้ แต่ผมอธิบายไว้เฉยนะแต่ใช้ในคดีเรานี่แค่ว่า พยานหลักฐานนั้นชอบแต่การไปเอาชอบหรือไม่เราคุยกันตรงนี้ก่อนนะ ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานนั้นเว้นแต่การรับฟังพยานหลักฐานนั้นจะ เป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสีย อันเกิดจากผลกระทบ ต่อมาตรฐานของงาน ยุติธรรม ทางอาญาหรือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน กฎหมายตัวนี้นี่ประมาณว่านะของเราเนี่ยอาจจะไม่เคร่งครัดเหมือนสหรัฐเท่าไหร่ สหรัฐนี่คือถ้าไม่ชอบคือไม่ชอบเลยฟังไม่ได้เลยเลิกเลยนะ ของเรานี่ก็คือถ้าเพื่อความยุติธรรมซึ่งเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประโยชน์ต่อการอำนวยความยุติธรรมมากกว่าผลเสียก็คือ ในความยุติธรรมนั้นเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะเสียแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ ผลกระทบ สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนนี่แหละตัวมันกำหนดว่าการกระทำเช่นนั้นชอบหรือไม่คือถ้าหมาย กฎหมายกำหนดว่าการค้นที่ชอบด้วยกฎหมายก็คือเป็นหมายค้นที่ออกโดยศาล ถ้าเมื่อไม่ขอหมายค้นเนี่ยนั่นแหละมันกระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนขั้นพื้นฐานนะเพราะว่าขัดกฎหมายอันนี้ศาล ถ้าไปตีตรงนี้นี่ศาลจะไม่ฟังเลยเพราะว่า คือ ถ้ายอมฟังนะถ้ายอมฟังนี่วินิจฉัยนะไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลนะ ถ้ายอมฟังเนี่ยก็คือ ต่อไปเขาก็อ้างได้ตลอดนะไม่ต้องไปขอหมายศาลแล้วก็จะอ้างเหตุตลอด นะ เพราะว่าศาลก็ฟังได้อยู่เพราะว่าอ้างความยุติธรรม ได้ประโยชน์มากกว่าดีกว่าปล่อยจำเลยไปประมาณนี้เนี่ยก็จะ ลุกล้ำสิทธิเสรีภาพประชาชนอยู่ตลอดเวลาซึ่งศาลก็ไม่ต้องกำหนดแล้วว่าขอหมายศาลนี่เพราะว่าเราไปลดหย่อนประมาณนี้เขา อันนี้ผมพูดหลักกว้างๆนะผมไม่ได้พูดในคดีนี้นะ แต่ทีนี้เรามาดู เราไม่ต้องไปคิดนะครับว่า ของที่ได้ไปในวันนั้นเนี่ย ศาลจะฟังหรือไม่เพราะว่าเราไม่มีหน้าที่ฟังศาลแม้จะคิดได้แต่เราก็ไม่คุยกันนะตรงนั้นท่านจะฟังหรือไม่ฟังเพียงอ่านกฎหมายฟังเฉยๆนะทีนี้เรามาดูที่ไอ้แป้งที่ข่าวโง่ของมันเนี่ย มันก็เหมือนกับเยาะเย้ยเราตลอดเนาะเอ้ยมึง เขาไปเวลาเขาไปมึงไม่ห้ามเขาถ้ามึงไม่ยอมนะประมาณความคิดของแป้งนี่บอกว่าถ้าเขาจะทำผิดแบบนี้คือคนไม่ชอบนี่ คุณจะปฏิเสธได้ว่าผิดกฎหมายคุณต้องห้าม เมื่อยินยอมก็ถือว่าผ่าน ของแป้งไม่รู้ได้มาจากต่างประเทศหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าการยินยอมนี้เนี่ยโดยบ้านเรานะ เราต้องกลัวตำรวจอยู่แล้วถ้าตำรวจว่าขอค้นหน่อย แน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าขอหมายหน่อยโอ้ประมาณนั้นคือใจกล้ามากเลยนะ ขอค้นหน่อยขอความร่วมมือหน่อยเขาก็ต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วจะไปเอาข้ออ้างนี้มาเพื่อทำให้ถูกกฎหมายนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละกรณีกันกับเรื่องข่มขืนนะ ถ้าข่มขืนฟ้องข่มขืนแล้วเขายอมนี่พิสูจน์แล้วว่าเขายอมนี่คือไม่ผิดข่มขืนนะก็เต็มใจนะ คนละเรื่องกันกับตัวนี้ ตัวนี้นี่ เจ้าพนักงานนี่ผมคิดว่านะเมื่อวานนี้ทำไมเยอะนะถามกันเยอะซักเยอะปากเดียวจนมืดจนค่ำนี่น่าจะอยู่ที่ประเด็นตามอนุ4นะเดี๋ยวผมจะอ่านอนุต่างๆให้ฟังอนุคือวงเล็บนะครับวงเล็บ4ก็การค้นนี่ ต้องมาดูมาตรา92นะ92ก่อนว่า มาตรา92บัญญัติว่าอย่างนี้นะครับ มาตรา92ห้ามไม่ให้ค้นในที่ระโหฐานโดยไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาลเว้นแต่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ค้นและในกรณีดังต่อไปนี้ ก็คือการค้นเนี่ย ต้องมีหมายของศาลนี่โดยสรุปนะผมจะอธิบายฟังว่าต้องมีหมายของศาลหรือคำสั่งของศาล แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองค้นในกรณีดังต่อไปนี้นี่ทำได้โดยไม่ต้องมีหมายนะ อาจารย์ ก็คือหนึ่งเมื่อมีเสียงร้องให้ช่วยมาจากข้างในที่ระโหฐาน หรือมีเสียงหรือพฤติกรรมอื่นใดอันแสดงได้ว่า มีเหตุร้ายเกิดขึ้นในที่ระโหฐานนั้นๆ ก็คือ เหมือนว่าถ้าจะค้นบ้านนี้คือพังประตูเข้าไปตรวจค้น ไปช่วยเหลืออะไรเนี่ยต้องมีเสียงร้องมาจากข้างในนะ เสียงร้องมาจากข้างใน หรือมีพฤติการอื่นใดที่ว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในนั้นเสียงตีกันตุ๊บตุ๊บตับตับนี่ก็สามารถเข้าไปโดยไม่ต้องรอไม่ต้องมีหมายได้นะครับ ตัวนี้ก็ บางคนก็คิดว่าเป็นเหตุซึ่งหน้าซึ่งทำไมมีอนุมาตรานี้ก่อนแล้วมีเหตุซึ่งหน้าด้วยอนุมาตรานี้เราต้องเข้าใจว่าแผ่นบ้านนะฝาบ้านนี่มันบดบังทัศนียภาพนะครับก็คือเรามองไม่เห็น เราจะใช้เสียงกับใช้เขา ถล่มกันนะ <laughs> ตีกันตุ๊บตุ๊บตับตับประมาณนี้นะ ก็เข้าได้ส่วนเหตุซึ่งหน้าเนี่ยมันคนละอย่างนั่นเราต้องเห็นการกระทำผิดนะเหตุซึ่งหน้านี่มันไม่มีฝากั้นนะทำไมมันเอาไว้คนละอนุมาตราเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ต่อไปอนุมาตราที่2เมื่อปรากฏความผิดซึ่งหน้ากำลังกระทำลงในที่ระโหฐานนี่แหละเขาเรียกว่าความผิดซึ่งหน้าก็คือมีการฟันหัวกันในรั้วบ้านเรามองเห็นอยู่นี่คือ ที่ระโหฐานนี่มันรวมทั้งตัวบ้านและขอบเขตของบ้านนะครับมีแป้งพยายามพูดเลยว่าชัยพลไม่มีรั้วบ้านแล้วก็พยายามอธิบายไปทำไมมันต่อมามันทำรั้วบ้านเห็นไหมก็เขาค้นโดยไม่ต้องมีหมายได้เขาจะอธิบายอย่างนั้นนะเมื่อเช้านี้ประมาณนั้นซึ่งความจริงแล้วรั้วรอบขอบชิด นี่ จะปรากฏชัดเจนหรือไม่ชัดเจนการเข้าบริเวณบ้านนี่ย่อมคำนึงได้นะว่านี่คือบริเวณบ้านแล้วแต่ ตัวนี้เนี่ยอนุมาตรา2นี่เป็นเรื่องความผิดซึ่งหน้าซึ่งพระเจ้าพนักงานหรือพนักงานฝ่ายปกครอง ถามว่าพนักงานฝ่ายปกครองนี่เขาเริ่มที่ผู้ใหญ่บ้านไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าปลัดปกครองอย่างเดียวนะก็คือฝ่ายปกครองนะ ก็สามารถจะเข้าไปในบ้านนั้นได้เพื่อการช่วยเหลือเพื่อการ จับกุมอะไรก็ว่ากันไปนะนี่คือเหตุซึ่งหน้าซึ่งการจับกุมเหตุซึ่งหน้ามันก็มีอยู่แล้วนะ ในเหตุที่ไม่ต้องออกหมายจับนั่นเองนะ ทีนี้อนุ3เมื่อบุคคลที่ได้กระทำความผิดซึ่งหน้าขณะที่ถูกไล่จับหนีเข้าไปหรือมีเหตุอันแน่นแฟ้น ควรสงสัยว่าได้เข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ในที่ระโหฐานก็คือมีการกระทำผิดอาญาอาจจะฟันหัวเขาอยู่ กลางถนนหรือที่อื่นแต่วิ่งเข้าบ้านหลังนั้นนี่เขาก็เข้าค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายนะครับ แม้แต่เชื่อว่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็ได้3อันนี้เหมือนกับไม่ใช่ใช่ไหมแป้งก็ไม่ได้อ้าง3อันแต่ผมอ่านให้ฟังเฉยๆอันที่4เนี่ยสูสีนะที่แป้งพูด วงเล็บ4เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควร ว่าสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยการกระทำความผิด หรือได้ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำผิด หรืออาจเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์การกระทำความผิด ได้ซ่อนอยู่ในนั้น ประกอบทั้งต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าเนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมาย ค้นมาได้สิ่งของนั้นจะถูก โยกย้ายหรือทำลายเสียก่อน โอเคยาวเนาะ จะเอาทีละขั้นจะได้เข้าใจนะครับ ตอนนี้168ไม่เอาพูดก็ด่าไอ้แปลก <laughs> ไม่ได้ด่าเอาพี่นิทัศน์เหรอเอาพี่นิทัศน์เข้าช่องหลังบ้านเฉยเลยสวัสดีพี่นิทัศน์ พี่นิทัศน์เข้าช่องหลังบ้านตอนนี้ช่องหลังบ้านใน171กำลังจะชำระไอ้แป้งนิดนึงนะ พี่นิทัศน์ ก็จะอธิบายกฎหมายในส่วนนี้นะ ก็อนุมาตรา4นี้บอกว่าการที่มี พยานหลักฐาน ควรเชื่อว่าสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดก่อนนะตัวนี้จะยกตัวอย่างมีไว้เป็นความผิดเช่นนะ ปืนเถื่อนส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะคิดว่ายาบ้าอยู่ข้างในเนี่ยนี่คือ ของนั้นมันมีไว้เป็นความผิดนะครับ ทีนี้หรือได้มาโดยการกระทำผิดเช่นไปขโมยรถเขามาหรือไปขโมยทองเขามาอย่างนี้นี่คือทองนั้นได้มาโดยการกระทำผิด หรือได้ใช้มีไว้เพื่อใช้ในการกระทำผิดเนี่ยเช่นอาวุธปืนไปยิงเขามานะ หรือ มีอาวุธปืนซ่อนไว้เพื่อจะใช้การทำผิด นี่คืออันที่สามนะผมจะไล่มาทีละอันเนาะยกตัวอย่างให้เห็นตัวมันนะครับหรืออาจเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์การกระทำผิด ได้ซ่อนอยู่หรือในนั้นเช่นนี่แป้งจะเอาเข้าตัวนี้นะ ว่า มีดใช่ไหม <laughs> แป้งว่ามีดตัดอะไรนะมีดกรีดยางนะมีดกรีดยางที่ใช้ตัดเส้นผมนี่มันอยู่ในบ้านนี่มันจะเข้าวรรคนี้นะ ก็คือ หลักฐานจะพิสูจน์การกระทำผิดซ่อนอยู่ในนั้นต่อมาก็คือตัวเส้นผมใช่ไหม ดูแล้วนี่มันเหมือนกับสิ่งที่ได้ในวันนั้นเป็นสิ่งที่เข้าโดยไม่ต้องมีหมายค้นเช่น เสื้อผ้าที่ใส่ทำผิด มีดที่ใช้ในการตัดผมที่ไอ้แป้งมันอ้างนะไม่รู้ว่าจริงเดี๋ยวต้องรอดูตำรวจนะตอนนั้น หรือเส้นผมซึ่งตกอยู่ในรถบ้างหรือในที่ไหนก็แล้วแต่นะแต่รถเขาก็จอดอยู่ในบริเวณบ้านอยู่นะ เพราะฉะนั้นการเข้าตัวนี้เนี่ย เข้าโดยไม่มีหมายก็ได้แต่นะครับแต่มันมีแต่นะทีนี้ แต่ต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่า เนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้สิ่งของนั้นจะถูกโยกย้ายหรือทำลายเสียก่อน ส่วนมากนะตามที่เรียนมาหรือตามที่ประสบมานะ ประสบจากการทำงานก็น้อยอยู่หรอกนะแต่เรียนนี่แน่นอนเขาตั้งตุ๊กตาให้เราตอบประจำแหละไม่ว่าตอนไปสอบศาลสอบอะไรก็เหมือนกันนะประมาณนี้ ส่วนมากการค้นลักษณะนี้จะค้นผิดกฎหมายก็คือ เขาจะมาเฝ้าแต่มันจะมืดก่อนนะมันจะมืดก่อนแล้วเข้าไม่ได้ เพราะว่าหมายค้นหรือการค้นต้อง ค้น กลางวันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปล่อยไว้ไปขอศาลพรุ่งนี้เนี่ยมันจะไม่ทันนะ ของก็จะถ้าเป็นยาบ้าก็ลงโถส้วมนะประมาณนั้นละลายน้ำป่นไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเหตุที่ต้องเข้าไปโดยไม่มีหมายนะทีนี้เรามา สิ่งที่ได้จากบ้านชัยพลกางเกงเอ่ยเสื้อสีอะไรเอ่ยเจ้ยเจ้ยเสื้อสีอะไรไอ้แป้งเนี่ยแสบนะเจ้ยเอาได้เสื้อสีอะไรค่อยใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยกวนมากเลยนะโอ้เดี๋ยวผมก็ทำเสียงเหมือนกันเลย นี่ก็คือสิ่งของเหล่านี้นี่จริงไหมว่าจะถูกถ้าจะรอศาลไม่ได้ถ้าเราฟังถ้าเราดูตอนนั้น เจ้าพนักงานไปตอนเช้านะเพราะฉะนั้น ตอนเช้าไม่ใช่เหตุเกิดในวันนั้นไม่ใช่เหตุเกิดคนวิ่งเข้าวิ่งออกนะเพราะฉะนั้นเขาเตรียมตัวมาได้นานอยู่แล้วและก่อนจะถึงเช้าวันนั้นนี่ชัยพลก็ไปหาคนอยู่ทั่วไปเลยนะ ไม่มีวี่แววที่ว่าชัยพลจะทำลายพยานหลักฐานใดๆที่มีในบ้าน แล้วก็ทำช่วงเช้าไม่ใช่ว่าต่อไปนี่จะมืดไม่สามารถไปขอหมายศาลได้ถ้าช่วงเช้าเนี่ย มาบอกว่านิ่งๆนะครับอย่าเข้าไปในบริเวณนี้นะครับจะค้นตอนนี้ออกหมายศาลอยู่ก็ได้ครับแต่อย่าเข้าบริเวณบ้าน เพราะฉะนั้นนี่เหตุในวันนั้นนี่ถ้าตามกฎหมายนี่คือไม่มีเหตุที่จะเข้าโดยไม่มีหมายเพราะว่าอะไรคุณยังมีเวลาขอหมาย บ้านเขาก็โล่งคุณยืนหน้าบ้านเต็มตรึบไม่คนเข้าก็ได้ใครจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ใช่ไหม คนขอหมายก็ไปขอสิครับ แล้วก็หมายทุกวันนี้มันมีหมายอิเล็กทรอนิกส์เนาะ สามารถไม่ต้องวิ่งมาส่งเป็นกระดาษนะครับสามารถได้หมายเรียบร้อยส่งทางเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ได้เลย ก็หงายให้ดูเลยมีหมายค้นนะนี่อ่านให้ฟังเลยฟับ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  รับผิด เนี่ยมันทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเถียงของแป้งนี่บอกว่าคุณอนุญาตเขาแล้วนี่ไม่มีเหตุที่อนุญาตนะครับการอนุญาตนี่มันอยู่อีกคนละอนุมาตรานะครับ ก็คือ มันอยู่อนุมาตรา5นี่เมื่อที่ระโหฐานนั้นผู้จะต้องถูกจับเป็นเจ้าบ้านและการจับนั้นมีหมายจับตามหรือจับตามมาตรา 87 นะพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจผู้ส่งมอบสนอง ที่จะไม่นี่เนี่ยส่วนมากก็คือ ตัวคนที่จะถูกจับเป็นเจ้าบ้าน ตัวนี้นี่ของชัยพลนี่ไม่ใช่เขามาจับชัยพลแต่เขามาค้นเอาวัตถุพยานนะมันจะไม่เข้าอนุมาตรา5นี้ ซึ่งจะต้องขออนุญาตเข้าไปได้ มัน พูดง่ายๆคือแป้งมันมั่วนะแป้งมันมั่วมันก็เถียงแบบปนอกอะเนาะมันอาจจะมีใครเล่าให้ฟังว่า ในนั้นก็เถียงกันพยานไอ้ทนายก็พยายามซักว่าคุณเข้าทำไมไม่มีหมายเจ้าพนักงานบอกว่ามันมีเหตุจำเป็นครับ ของในบ้านนี่ผมเดานะผมไม่ได้เอาอะไรในห้องพิจารณามานะผมเดานะผมยกตัวอย่างเฉย เจ้าพนักงานจะตอบว่าถ้าผมไปขอหมายนี่คือตอบให้เข้าข้อกฎหมายเลยของที่พวกผมอยากได้ก็อาจจะถูกทำลายไปก่อนเนี่ย มีเส้นผมเก็บไว้ก็อาจจะทำลายได้ใช่ไหมนี่คือข้ออ้างนะแต่ข้อเท็จจริงคืออะไรครับไม่บอกว่าเส้นผมได้อยู่ในรถ <laughs> ถ้าเส้นผมถ้าเขารู้เขาจะมาไว้ทำไมเนาะ ตอนนี้เราแก้ตัวนะ <laughs> เราแก้ตัวเลย ทีนี้ประเด็นเหล่านี้นี่ก็เลยได้เถียงกันยืดยาวทำไมปากเดียวมันข้ามมันมีช้อยที่เถียงกันพูดกันไม่ได้เถียงกันในศาลไม่ได้เถียงกันนะครับ ก็ประมาณว่าได้ซักถามเรียกซักถามเพื่อจะให้ได้คำตอบที่ตัวเอง พอใจเนาะ ตัวที่จะทำให้พยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็ต้องถามว่าคุณสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมประมาณนี้นะผมยกตัวอย่างนี่ไม่ได้เอาในศาลมาเลยนะผมไม่ได้ยินอะไรผมยกตัวอย่างเฉยสมมุติว่า ถ้าเป็นผมเป็นคนถามนะเอาอย่างนี้เอาเป็นถามผมจะถามว่า เวลาที่คุณค้นเวลาเท่าไหร่ครับนะ ก็เข้าค้นโดยผิดโดยที่กล่าวหาว่าผิดกฎหมายนี่บอกว่า7 โมงเช้าหรือ6 โมงกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเช้าที่พวกเราดูเนาะ เราถามตรงนั้นไว้ศาลก็จดไว้แล้วนี่คือ จะมีกลางวันไปอีก12 ชั่วโมงแน่มันมีตรงนี้แหละเราบอกว่า ก็ทำอย่างไรก็พูดไปเรื่อยๆให้เจ้าพนักงานตายใจเนาะสุดท้ายแล้ว ถ้าเพื่อนของคุณจะไปขอหมายศาลนี่สามารถทำได้ไหมคือศาลเปิด 8:30 น.นะคุณจะยืนรออยู่จนถึง 8:30 น.ได้หมายมาแล้ว ก็เข้าค้นนี่ได้หรือไม่นะ จะตอบอย่างอื่นได้ไหมเพราะว่าต้องตอบว่าได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นกลางวันมันไม่ต้องห้าม ได้หมายมายังค้นได้อยู่นะมัน8 โมง 9 โมงนี่ค้นได้อยู่ กรณีที่ยกกันในข้อสอบอะไรทั้งนั้นทำนองนี้นี่มันจะอยู่ที่โอ้โห5 โมงเย็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาทิตย์ตกแล้วนี่ได้หมายศาลมามันค้นไม่ได้เพราะหมายศาลให้ค้นกลางวัน นับตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนถึงอาทิตย์ตกดิน กว่านั้นนี่คือค้นยามวิกาลไม่ได้ เนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ คำถามเหล่านี้มันจะมัดค่อยๆมัดคนที่เบิกความว่าคุณสามารถทำให้ถูกต้องตามกฎหมายได้อยู่แต่คุณไม่ทำจะบอกว่าจงใจที่ ไม่ทำก็ไม่รู้นะไอ้นั่นมันกล่าวหาจะจับคนนั้นแบบนั้น อันนี้เพียงเขาอาจจะมีแค่ จะทำลายพยานหลักฐานว่าได้พยานหลักฐานมาโดยไม่ชอบ ศาลก็ฟังไม่ได้นะ ประมาณนี้เขาจะให้เข้ากฎหมายประมาณนี้เพียงแต่ว่าการเถียงในนั้นแน่นอนทนายเขาคิดอย่างหนึ่งแต่คนนั่งฟังไม่ใช่ทนายเนาะก็เป็นคนที่เก่งกว่าทนายนิดหนึ่งใช่ไหมคนที่มาว่าผมใส่เสื้อมอซอนั่งอยู่ริมรั้วหรือเปล่า อันแรกประมาณนั้นเขาจึงจับใจความไม่ออกว่าเนี่ยเขาต้องการอะไรพอจับไม่ได้ก็มาเล่าให้น้องชายฟังอย่างนี้ประมาณนะผมไม่ได้ดูถูกนะ มันจะออกมาท่าไหนไม่รู้แต่รู้แน่ๆคือคนฟังนะฟังไม่รู้เรื่องว่าทนายเขาต้องการอะไร ก็จะมาด้อยค่าทนายว่าทนายโง่ทนายนั่นทนายนี่สไตล์เขาครับทนายคดีนี้ไม่มีเก่งเลยถ้าสองคนนี้พูดถึงเนี่ย ก็ประมาณนั้นก็เลยให้เกิดให้พวกเราได้ฟังกันว่า ข่าวในนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันจะเกิดที่ฝ่ายเขาเพราะฝ่ายเราเนี่ยทนายก็ห้ามนะว่า ตัวทนายเองก็ไม่ได้แถลงอะไรอย่างมากแถลงว่าเราซักแล้วเราเป็นที่พอใจประมาณนี้นะ <laughs> แล้วก็ส่วนมากจะเติมลงไปเยาะเย้ยหน่อยก็คือเราสบายใจอยู่นี่เห็นไหมทนายเราจะประมาณนี้ถ้าเราจะเอาข่าวข้างในนิดนึงถ้าเราไม่กลัวว่าเขาไปในห้องพิจารณานะเดี๋ยวก็ถูกมันร้องอย่างนี้นะ เราก็ต้องไปฟังฝ่ายเขาเพราะฝ่ายเขาไม่ได้กลัวเลยไม่กฎเกณฑ์เลยผมมาเห็นอันมาพูดเนี่ยหลายครั้งแล้วที่พูดเหมือนกับไปนั่งในห้องพิจารณาเนี่ยเที่ยวนี้ก็เหมือนกันก็คือการเถียงที่บอกว่าเอ้ยมึงจะบอกว่า เขาเข้าไม่ได้ไม่ถูกกฎหมายก็มึงยอมให้เขาเข้ามันก็ต้องถูกต้องสิเรื่องหมายค้นยังไม่มีการยินยอมนะ <laughs> ส่วนว่าแน่นอน ใครเห็นตำรวจเขาให้ยอมเข้าทั้งนั้นแหละ คุณจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายมันผิดตั้งแต่กฎหมายที่ตรามาแล้วเขาไม่ได้บอกว่าหากเจ้าบ้านยินยอมสามารถเข้าไปค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายไม่มีครับกฎหมายที่ไม่มีถ้ากฎหมายอย่างนี้มีนี่ไม่มีใครขอหมายครับพอเห็นตำรวจไปขอค้นหน่อยครับผมเชิญครับมันต้องว่าอย่างนี้อยู่แล้วคนใช่ไหมมันกลัวเลย ขนาดบอกว่าก่อนค้นต้องค้นตัวเจ้าพนักงานก่อนนี่ไม่เคยเห็นพวกเราทำเลยนะ <laughs> บอกว่าต้องค้นตัวเจ้าพนักงานก่อนหรือเจ้าพนักงานทำความ คือคนที่เข้าไปค้นต้องแสดงให้ก่อนเอา เม็ดยาบ้งยาบ้าออกก่อนถ้ามันมีเนาะก็คือปิ้นกระเป๋าให้ดูอะไรตรงนี้ถ้าดูตามหนังนะ <laughs> หนังต่างชาติประมาณนั้นแต่บ้านเราโอ้โหกลัวหงอเลยนะยิ่งบ้านนอกยิ่งไม่ต้องไปพูดถึงยิ่งชัยพลในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงครับไอ้เดี๋ยวไปโกนหัวโล้นนอนร้องไห้อยู่นู่นมันคนละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนละสถานะในปัจจุบันเลยเพราะฉะนั้นเจ้าสถานะปัจจุบันว่าชัยพลเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่รู้ ที่จะทำนั่นทำนี่ โอ้ยตอนนี้เท่านั้นเองครับแต่ก่อนที่ไม่เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ตราไว้อยู่แล้ว